สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มื้อนี้กัน เขาจะมาย้ายเฮือนนะเขาจะ ยกบ้านย้ายบ้านว่าซั่น ทีนี้มาอยู่กับตัวอันทางเข้าบ้านเลย ไปบ่ได้เลยบัดนี้ เข้าบ้านบ่ได้เลย มันบ่มีทางไปเลยพอดี โอ้หลังใหญ่ขนาด จะไปใส่เนาะบัดนี้ สิคนไปใส่เนาะ หลังใหญ่มากเลย ต้นไม้ต้นตอกแถวนี้ก็ตัดออกหมดแล้วเนาะ ไม่ ขับเฮือนไปเลยโอ้ขับเฮือนสันขับทางไปเลยพอดีโอ้เลยตัดต้นไม้ออก อืม เอามาฮอนนี้หนึ่งฮอนบ่ได้ซ้ำไปบ่ได้เลย เอาเมื่อบ้านไหนคะ โอ้ โอ้ไปนี่บ่โอ้ใกล้ๆนี่ ใกล้ๆทางออกลำถ้อยนี่เอาไปตั้งหันเลยเนาะ มาโดนเมื่อเฮือบ่ได้แล้วจอรถอยู่หัน รถที่ย่างเมื่อเอา เข้าเฮือนบ่ได้แล้วเฮือนตันทางอยู่เนาะ เพิ่นย้ายบ้านเลยพอดี เพิ่นซื้อเอาเป็นหลังแล้วเพิ่นเอาไปอัน เอาไปตั้งไว้อยู่ทางสวนว่าซั่นเอาไปเอาไปตั้งไว้อยู่บ้านสวนโอ้ได้เฮือนหลังนี้ไปตั้งอยู่บ้านสวนละ เต็มทางเลยผม เอาเพิ่นเอานี่แก่บ่เพิ่นเอานี่ลากบ่ โอ้ได้ตัดที่ต้นมังยมนะ ต้นมังยมได้ตัดเลย อ่าเมื่อทางไหนบ่นี้ มานี่สิบ่ได้ตัดบ่ ตัดเรา ยังแต่ต้นนั้นแหละติ วิทย์อยู่ละติ โอ้ เต็มทางจะรู้เลยไปก็บ่ได้ เต็มทางเลยไปก็บ่ได้ คุณนายได้จอดรถอยู่พุ่นน่ะมาบ่ได้ ก็เลยมาเอาไปทางไหนนั่นวะ
ก็บอกโก้ไปหัน
บ่ค่ะเฮือนอยู่นี่นะ
โอ้โห
เฮือนอยู่นี่นะคะ
แม่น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 โอ้
ค่ะ
ตรงไหนมันค่าบ่ค่าต้นไม้ทุกคนก็ไปไกลเลยล่ะ
บ่ค่ะ
ครับ
โอ้เอานี่บ่ดึงนะ
มันค่าต้นไม้ครับ
โอ้ค่ะต้นไม้โอ้เอาอันนี้ดึงนะ
ครับ
โอ้ โอ้ หลัง คันน้อยดึงดึงหลังใหญ่สิ โอ้ค่างานั้นค่างาพุ่นงาพุ่นค่ะ ค่างานงาน งามังโยมนะคะงานะ
ย่านเฮือนก็เจ้าเพ
ค่ะ
ย่านทางที่ก็เจ้าขาด
ค่ะ
ได้ระวัง
เท่าใดนะคะย้ายไป
จักพระเจ้าเพชรมาหลับผมมันจัก
บ่
ต้นนี้กับบุค้านี่แน่นอน
อันนี้ค่าอยู่บ่ ค่าของว่าเนาะงานนี้ก็ที่ค่าได้นะ ปะถ้าแม่บ่มีงานไหมไปจะโดนแล้วจิ ถ้าแม่มันลงเนาะลงลงไปนะ
อันนี้ก็บ่เหลือนี่เนาะ
อันนี้ก็บ่เรือบ่ ฮะ งานนี้ก็สิค่าคือกันเนาะ ข่อยก็ไปบ่ได้ข่อยก็มาอยู่นี่แล้วข่อยก็เลย ตันทางเลยพอดี เต็มเลยเต็มทางเลย ย้ายบ้าน ทีมงานย้ายบ้าน โอ้ได้ตัดออกเลยแล้วงานใหญ่นะ
ไม่จะหาได้เด้อนะเจ้าอีอันอันอันนั้นน่ะ
อันนี้ก็ได้ตัดออกอีกดิงานนี้ก็ได้ตัดออกอีกพอดี โอ้มันสิค่าหลังคาพอได้นะหลังคา หลังบางใหญ่เนาะ หลังตั้งบางใหญ่เหรอ คนย้ายบ้านดิ ย้ายได้ทุกที่ ทุกหลัง มาแต่ใส่คะทีมงาน
แล้วอากาศเอานี่ครับน้ำหมู
ทีมงาน อากาศบ่
น้ำหมูทิพย์นี่ครับคุ้มตลาดครับ
คุ้มตลาดโอ้ย้ายบ้านนะ โอ้ทีมงานมาแต่อากาศพอได้ไหมคะอากาศเมืองฟ้า
ไอ้บ้านใครเมืองบน
อากาศเมืองโย้ย อากาศเมืองฟ้า ที่สกลนครเนี่ยมีอากาศอำนวยนะคะ อากาศอำนวย คะ
บ่ให้เอาเจ้าบ่รูปหล่อ
ทีมงาน ทีมงานยกบ้านย้ายบ้าน ย้ายได้ทุกอย่างเนาะอยากว่าแต่สั่ง ย้ายทุกอย่าง ยกเล้ายกเฮือนยก เถียงนาน้อยมันยังได้เบิดติ
ได้เบิดเถียงนาก็ได้เล่าก็ได้
เถียง เล้าก็ได้
ไปบ้านใกล้บ้านไกล
บ้านไกลบ้านไกล
ได้เบิด
ไปเบิด สร้างต้อม โอ้ สร้างต้อมบ้านอากาศ คุ้มคุ้มคุ้มไหนคะ
หมู่สิบครับ
คะ
หมู่สิบ
หมู่สิบ
ผู้ใหญ่เสน่ห์
ผู้ใหญ่เสน่ห์
หมู่สิบ
หมู่สิบประสัน สร้างต้อมบ้านอากาศ ทีมงาน คุณเดทีมงานย้ายบ้านนะคะ น่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาไปทั้งหลังเลยนะคะนี่ อ่า มาได้มาได้อันนั้นงาน้อยไปได้อยู่ งาน้อยไปได้เออ ถ้าวิทย์มองนี้ก็ไปได้นะคะ เพราะว่ามันจะโล่งแล้วเปอร์เซ็นต์นะ ไปพุ่นก็โล่งแล้วโห มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทีมงานย้ายบ้าน ย้ายทุกอย่างเพิ่นย้ายได้เบิดเพิ่นละ ย้ายบ้านย้ายเถียงนาย้ายเล้า ถ้าวิต้นนี้ไปก็ได้เนาะค่ะเนาะ วิต้นนี้ไปก็ว่างๆเราได้นี่ ยังด้านเดียวนี่ล่ะ โอ้มันไปขวมอันนั้นเลย ขวมหลังนั้นเลย ขวมง่าตัวนั้น ต้องเวออกเนาะ เวให้มันตรงเสาไฟฟ้า ได้การอยู่ได้รถน้อยๆนี่ก็ดึงเอา โอ้โหโอ้โห ได้บ่ สายไฟฟ้า ได้บ่ สายไฟบ่นั่นบ่ เอามาวิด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 ตัวนี้กัน ย้ายไปลงขนาดเลยพอดี ย้ายเฮือนหลังนี้ไป ครับ หนทางเลย <laughs> เอ็ดได้ไดวะซะ เอ็ดได้ไดลูกพี่ด้วย ค่าอะไรได้ไดที่ ถ้าแม่นทางโล่งๆนี่บ่ได้ยากไปแล้วป่านนี้ซั่นฮอดแต่ดนว่าซั่น เพราะว่า ถ้าข่อยบ่ได้ยากเด้เพิ่นว่า ถ้าแม่นมันคา ถ้าแม่นมันหลุดตัวนี้ไปก็ฮอดละป่านนี้ซั่น บัดนี้เอ็ดเอ็ดจั่งใดบัดนี้ เอาล้อไปไสบัดนี้
กันยังมาได้ไกล
บ่ยองมันมันมันบานเนาะมันบานขับทางอย่างเนาะ
ตั้งพนันแบบครับ
ถ้ามันถ้ามันยองมันจะอันสิโลมันสิไปได้เนาะ
ปกติ
ขยับขยับแค่ล้อนี้ได้ป่ะนะ
ขยับเบิดขยับเบิด
ขยับเบิด
สี่ล้อเลยจับมัน
ขยับเบิดติ
มันล็อกใส่เล็กนี่ มันเดิน โซ่ถ่วงเลย
อ๋อตัวนี้เข้าเข้ามา
แล้วมันหลบทาง
เฮือนหลังบางใหญ่หั่นเนาะยายเนาะ
ข้างละหน่อยละหน่อยใครอยู่
หลบทางเลย เขาเขารถ
เออ บอกให้มันไปกลางแทน
ถอยบ่ได้
อันนี้มันบืนบืนไอ้กีขึ้นนูนแล้วนะ
ทีมงานย้ายบ้านย้ายเฮือนพุ่นน่ะเพิ่น เพิ่นว่ามาแต่อากาศพุ่นได้ซั่นเพิ่นว่า พุ่นเด้เฮือนหลังบางใหญ่เนาะขับทางไปเลย ทีมนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเด้ ทีมสิบเจ็ดคนเลยว่าซั่นพุ่นเด้ เอาไปเป็นหลังเลยเนาะ ช่างชาติกระจกอลูมิเนียม รับติดตั้งบานเกล็ด บานเลื่อนบานสวิง บานเลื่อนรางแขวนบานกระทุ้ง ฝ้าทีบา ฝ้าฉาบเรียบงานกระจกทุกชนิด รับยกบ้านย้ายบ้าน สนใจติดต่อโทรศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สี่ หก ห้า สี่ เจ็ด หก ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด สอง สี่ ห้า เก้า ห้า หนึ่งหมู่สิบตำบลอากาศอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร ทีมยกบ้าน ย้ายบ้าน มีทีมงานเลยยกบ้านย้ายบ้าน สนใจยกบ้านย้ายบ้าน ก็โทรติดต่อได้นะคะ หมู่สิบเพิ่นว่าตำบลอากาศอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร คุ้มใดคะ อยู่คุ้มใดนะ คุ้มหมู่สิบ ไกลตลาดบ่ ไกลตลาดบ่ ทางไปศรีสงคราม ทางไปศรีสงครามทางไปหนองตะไคร้โอ้ทางออกไป หนองตะไคร้ศรีสงครามผม สนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สี่ หก ห้า สี่ เจ็ด หก อีกเบอร์หนึ่งค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด สอง สี่ ห้า เก้า ห้า ค่ะ รับยกบ้านย้ายบ้านค่ะ ยกได้ทุกอย่างนะพระยกเล้ายก เงินยก อย่างได้เบิดสันพละพร้อมทีมงานสิบเจ็ดคนสันพละสิบเจ็ดคนพอได้ทีมงานพละ เรียนมาได้จังหูจักวิธีเนาะหูจักเลื่อนไปมองนั้นเลื่อนไปมองนี้ เลื่อน กำลังเลื่อนล้ออยู่ว่าสัน เลื่อนล้อโอ้ผู้เดี ถ้าแม่นทางลงนี่โอ้ยไปฮอดแล้วป่านนี้เนาะ ฮอดแต่โดนดิ ถ้าแม่นทางลงนะอันนี้ทางพันมีแต่ต้นไม้ เนี่ย โอ้เพิ่นเลื่อนไปซีบ่ เลื่อนแบบนี้บ่ โอ้เลื่อนแบบนี้ ทางนั้นก็เลื่อนแบบนี้ โอ้ต้องมีอันต้องเฮียนต้องหัดได้สันบ่เป็นได้เนาะ ดูดิ โอ้เลื่อนแบบนี้
ชุดนี้เลย ไม่จ้างนะ ฮะ
โอ้อันดึงขึ้นดึงลงบ่นี่ฮะ เออโยกเนาะอะไรคือขึ้น เพิ่นรูดไปรูดมาค่ะโยกขึ้นโยกลงอยู่สุกขึ้นสุกลงนะ สุกขึ้นสุกลงคือย่อขึ้นย่อลงอย่างนั้น
หลวงก็เลยหัวดอก หัวดอก หลวงล็อกมันไหม
โอ้ได้เลื่อนละโอ้เลื่อน ยับยับปาดอันคนคนอยู่เนาะ ยับ โอ้เอ็ดเป็นเนาะ ไว้เฮียนน่ะเนาะ มีแต่สร้างหมดแล้วนี่เนาะ มีแต่สร้าง โอ้พากันเลื่อน โอ้ขันน็อตพอ ขันน็อตพร้อมหมดเลย โอ้ เลื่อนบ่คนล้อติเลื่อนเข้ายับเข้า โอ้ยับล้อพร้อมติ โอ้ยับล้อเข้าติ เอา ยับล้อเข้าซะให้ดิ โอ้ยับล้อเข้า โอ้ ยับล้อเข้า โอ้มีแต่สั่ง สั่งน็อตสั่งเหล็กสั่งลาสั่งกระจกสั่งหยังมีเบิด เฮ็ดเป็นเบิดเฮ้ยบ่ได้ ยับล้อว่าซั่นยับล้อเขามันคับหลายอะ เอาล้อมันเข้ามาอีก ดูดิ ยับล้อยับล้อเข้า นะเลื่อนล้อ เลื่อนล้อยับเข้า มันกว้างหลายยับเข้า เลื่อนล้อ อืม โอ้โอ้เอาไปใช้บัดนี้โอ้ ยับเข้ามา ยับล้อ โอ้เอามาไว้พี่โอ้ อันนั้นมัน โอ้ล้ออันนี้เอามาใส่เนาะ โอ้เลยโอ้ดึงอันนี้ดึงเคลื่อนขึ้นได้ดึงนะ ปลาดึงเจ้าคนนี่คือแห้งแท้
เดี๋ยวไปไปไหน
สูงขึ้นสูงขึ้นนะอ่า โอ้ โอ้พูดดิโอ้ โอ้เอฟซีติโอ้เอฟแบบนี้ติ โอ้เพิ่งจะเคยเห็นได้นี่ ว่ายับออกยับเข่าแบบนี้ <laughs> อ้าวดึงนี่หันนักอยู่บ่คะ เจ้าหนึ่งนี่ เจ้าดึงนี่นักอยู่บ่
นะนะครับมันบริดึงพร้อมกันด้วยครับ
โอ้ดึงส่วนเดียวติถ้าดึงพร้อมกันมันจะเบาเลยไหมบ่คะ เออ อ๋อพร้อมทีมงานสิบเจ็ดคนพอได้คนละ สิบเจ็ดคน ยกบ้านย้ายบ้าน ไปได้ทุกที่
ล็อกไว้คุณ
ราคาเป็นกันเองพุ่นนะ ทางไกลทางไกลกันนะ
ไม่รู้หรอก มา
โอ้ยับเข่าข้างในเออ อันเดสัน หวย อันนั้นก็ยับเข่าทางในคือกัน มันจะไปได้ง่าย เพราะว่าล้อมันอยู่ทางนอกหลาย ยับล้อเขาทางใน พร้อมทีมงานทีมงานสิบเจ็ดคนโอ้ได้การ ได้สั่งหมดเลยนะ ได้สั่ง
นอนนอนมือนอนนอนนอนมือตอนนี้ไหม
ดูเด็กอันนั้นก็ได้โห คันเขายับเขาแต่ก่อนมันอยู่ทางนอกเนาะ
แฟนเอาไหมหรอก
ตอนนี้มันอยู่ทางในยับเขาอันนี้ก็ยับเขา มีแต่ช่างมาแล้วสันทนะมีแต่ช่างทางนั้น อันดึงย่ำใดเราสูงต้องเยื่องต้องเยื่องขึ้นอยู่ดึงโซ่นะ ดึงโซ่ละลายขึ้นลุลุลุถ้าดึงพร้อมกันนี่มันจะดึงขึ้นไม่ถึง เอาลงก็ได้ เลื่อนลงนี่คือเอาลงถ้าดึงนี่คือเอาขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเต้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปอันนี้นะกูอะไร
ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ถ้าสนใจยกบ้านยกอย่างก็โทรหาได้ในเบอร์นี้ค่ะเด็กที่อยู่ในคลิปนะคะ เป็นยกย้ายบ้านนะคะทีมงาน ช่างชาติอากาศอำนวยค่ะ สนใจก็ทักมาได้ค่ะ ติดต่อได้ที่เบอร์ในคลิปนี้แหละค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า กดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะทุกท่าน ฝากติดตามด้วยค่ะ กิตติมาสาวบ้านดอนค่ะ สร้างคอน อากาศอำนวยค่ะพอละ ยกบ้านย้ายบ้าน อย่าว่าว่าเสียว่าเสียสิบสิบบิดแหละวันนี้เอาเพิ่นเลื้อนก่อนเบิ่งเพิ่นเลื้อนก่อน เพิ่นย้ายล้อเพิ่นเลยเมื่อกี้นี้เพิ่นล้ออยู่ทางนอกวันนี้เพิ่นย้ายเข้าทางในล่ะยก เข้าทางในให้มันแคบลงมันก็จะได้ไปได้ เมื่อกี้นี้มันคาล้ออยู่ทางนอกย้ออยู่ทางนอก
กาแฟออกไปแล้วฮะ
เวลาดึงเอาที่เราขืนเนาะ เลือขืนปานคนยกเอารถ เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้น
พอเลย เงาคนเดียว พอแล้วกูเบิ่งอยู่
เอาเอาเข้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 า
เข้าเข้า
ตอนตอนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเข้าเลย
ได้ได้มา
มานี่มานี่ไม่เห็นเลยเห็นเลยก่อนดิ
เอาถอย
ถอยฮะ
โอ้ ว่า
โอ้โอ้โอ้
โอ้
ทำเรา
ส่งนะ วิทย์เหรอ
วิเรา
ส่งเลยบ่
ลงเลยป่ะนี่
มันมันมันเราเจ้าว่าเบิ่งนี่ฮะ
อัน ไปทางซ้ายจังหน่อยค่อยว่า เออเออแม่นเออไปทางซ้ายเออ
มึงดูมึงดู
มันบ่เห็น ส่งออกไปนี่ส่ง
เออเออเออแม่นแม่นแม่น แม่นแม่นป่ะนี่
มันบ่เห็นภาคภาค
ไปไป
เออไปไปป่ะนี่แม่นแม่น โอ้โอ้โอ้
นี่ไปที่รถตัวกูแล้วนี่
ได้บ่ได้บ่
ไปไปไป
เออค่ายัง
ต้องคุมเว้ย
บ่ได้ค่ายัง
มันต้องคุมเว้ย
งานนั้นก็ตัดอันตัดแล้ว
เอามาเดี๋ยวเดี๋ยวคนนั้นเดี๋ยวเดี๋ยว ดึงเส้นอยู่ก่อน
อ๋อมันต้องคุมวิทย์คุมนี่กันวิทย์ได้อยู่นี่
ไป
ข้าวคุมมาซื้อ
ไปไปครับผม
โอ้ค่าหลุมค่าหลุมค่าหลุม ไปแล้วล่ะวิทย์แล้วหลุม วิทย์หลุมละ
ฮะ
เมื่อกี้ค่าหลุมเนาะ คันน็อตพอดีเลื่อนได้แล้ว ทีนี้ก็ตรงแล้วแหละโอ้ออกจากอะไรแล้ว
เสมอเลยไปตรงเลย
ตรงได้บ้านี้ออกจากเสาไฟฟ้าเลยดิ
ไปไป
พักพักขึ้นจังเลย
ไปไปไป
ไปเลยได้ค่ารถอยู่
<laughs> ค่ารถไถคือแห้งได้เหรอสุกไป <laughs> ไหลลุดๆเลย
ถ้ามึงไม่เกาะกูกลับ อย่าอย่ามาแหงดิ
สุกแลไปไปรุดๆเถอะ ถ้าแม่นวิทย์มองที่มันมมีต้นไม้เนี่ยไปฮอดสิได้แล้วว่าซั่น ตั้งแต่เช้าจนเที่ยงแล้วนี่
ตัวหน้าติดเลยตาตายศ
ถ้าแม่นมันโล่งๆทางโล่งๆนี่หันไปได้สบายเลย
ตัวหน้าติดตะวัน ฮักก็บอกฮักกัน
อีกก็หักล้อออกไปพุ่นแหละ เอาไปวิ่งเสาไฟฟ้าหักไปพุ่นเลย ไปมาแม่
มีเสาไฟฟ้าแล้วก็เอาไปเลยได้สบายเลยได้บ่านี้สิโล่งเลยได้บ่านี้
บ่ดึงดึงมัน
ไปติดเลยเลย โยกเลยโยกเลย
เดี๋ยวโชว์แล้วเดี๋ยวโชว์ เดี๋ยวเดี๋ยวทางนั้นบ่ทันได้ครับ
ทางนั้นยังบอกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเอาก้อนรถไถนาก่อน บอกว่าบอกว่าสุไปชีวิตก่อน ก็แล้วมันไปบ่ ไป เอาเอาเอากันนี่
เอาเอาเอา เอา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 โอ้ไปแล้ววินละ วิสาเสาไฟฟ้าแล้วคุณเด ไปเลยไปเลยบ้านี้ วิทย์แล้ววิทย์แล้ว
เอาผ่านผ่าน
โอ้คุณเดด้วยกัน
ขึ้นพูนไปขึ้นพูนไปนี่
ไปแล้วบ้านนี้ไปแล้ว เนี่ยยกบ้านย้ายบ้านสนใจก็ทักมาได้นะคะ ติดต่อได้ค่ะที่ทีมทีมงานช่างอากาศอำนวยนะคะที่โดน ที่ วันนี้เพิ่นมายกบ้านดอนทอยนะคะนี่ยกที่บ้านดอนทอย เอาไปทางนอกเพิ่นสั่น ยกบ้านย้ายบ้าน
เป็นคนเล่งแหละ ตรงฮะ ให้ให้ ให้เป็นคนเล่งแล้วนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วได้แล้วได้แล้ว ได้บ่
สิญัวตัดอันนี้ออก
เอาบ่
มันไปบ่ได้ครับ
บ่ล้ม เออต้นพาต้นอัน ขามตัดบ่ละติลัดทางติ
โอ้ย บ่ได้ตัดแปลนเลยแถวนั้นแปลนหมดเลย
<laughs> เปลี่ยนเลยว่าซั่น วิธีนี้ไปมันสิโล่งเนาะอันนี้มันคาต้นไม้ ถ้าวิธีนี้ไปกะ ก็เร็วแล้วไปรวดๆละ วิทย์แยกนี้ก็ ก็วิทย์ก็ได้ละ วันนี้ก็เที่ยงแล้วก็สิได้อันแยกย้ายกันไปแล้วบัดนี้ สิได้อันขอจบคลิปพอแค่นี้ก่อนนะคะ สนใจก็ทักมาได้นะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยตลอดไปนะคะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองเงินเงินเงินทองไหลมาเทมา รวยๆปังๆค่ะ เงินเต็มกระเป๋าค่ะ สุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะ โชคดีจงเป็นของทุกคนนะคะ โชคดี สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ทำเอา สุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ทำอะไรก็ได้หมดถ้าสดชื่นด้วยสุขภาพที่ดี มีเงินมีทอง เฮงเฮงรวยรวยปังปังนะคะ เต็มบ้านเต็มกระเป๋าค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีตลอดปี สองห้าหกสี่ แล้วก็ตลอดไปนะคะ อายุมั่นขวัญยืนค่ะทุกคน สุขภาพแข็งแรงค่ะ หายโรคภัยหนีไกลๆค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ เฮงเฮงปังปังค่ะ เฮงเฮงแล้วก็ปังปังค่ะ เงินเต็มกระเป๋าค่ะ โชคดีค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้กิตติมาสาวบ้านดอนด้วยค่ะ ขอบพระคุณท่านมากนะคะทุกคน โชคดีจ้า สวัสดีจ้า